อ่าเสร็จแล้วครับ นี่วิดีโอ นะเราก็จะได้เป็นรูปนี้ อ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆ ทุกรูป เด็กก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับเขาจะอ่านไปตามสระ คือเต่า อิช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  ปกติถ้าเคลือบก็จะสวยงามนะคะ วันนี้ไม่ได้เคลือบก็เลย ที่เป็นลักษณะนี้ ใช้เวลาในการเก็บนิดนึง เรียบร้อย เต๋าของแม่แนน อันนี้ใช้สามกล่อง ใช้หกกล่อง สามสาม เย่ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับวันนี้ ไม่ดีไม่สวยแค่พอ ทำได้ ไม่ดีไม่สวยพอทำได้พอดูได้นะครับอืมครับครับครับเสร็จแล้วครับวันนี้ จากครับจากนะเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆเด็กก็จะอ่านไป ว่าอันไหนตัวอะไรสระอะไร เราก็อาจจะว่าวันนี้เรามา เรียนสระอะไรก็ให้เด็กเขาหมุน เขาอยาก เล่นสระไหนก็ลองดูนะครับ ทำกันไปช่วงโควิด สวัสดีครับ